สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกับเกม havendock นะครับผม อันนี้เล่นไปแล้วนะ เราจะมาในส่วนของการทำวิจัย วิจัยของการทำกาแฟนั่นเอง เราจะทำในเลเวลสามนะครับ ตอนนี้ทำกาแฟไปแล้วประมาณเจ็ด อ่า เดี๋ยวขอกินน้ำแล้วก็เตรียม เตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับ เนื้อย่างเนื้อย่าง แล้วก็กินเข้าไปให้เต็มหลอด แล้วก็เก็บน้ำไปด้วย เพราะว่าไปชงกาแฟที่นู่น มันใกล้ดีนะ ไปตั้ง ไปตั้งตรงเกาะนั้นเลยอ่ะ มันจะได้มีแบบเม็ดกาแฟย่าง ย่างเสร็จแล้วก็ชงเลย เพราะว่ามันนานไง ยี่สิบสี่แก้ว เก็บหินไฟไปด้วยนะครับ เก็บหินถ่าน เก็บถ่านนะ นกขยันมากนกพิราบ เดี๋ยวขอเก็บน้ำทะเลไปด้วยนะคะ เผื่อไฟไหม้เราจะได้เอาไปดับ แล้วก็เก็บน้ำที่ดีๆเก็บไว้ อ่า ทีนี้เราก็จะเดินทางไปเกาะนะ ไปที่เรือนะครับ ท่าเรือ เฮ้ย มีกล่องด้วยว่ะ เก็บกล่อง เก็บกล่อง พายเรือไปเก็บกล่อง จวบ โอ้โห ของดี ของดี แล้วก็ระหว่างที่พายเรือไปแล้วก็เก็บแบบหาปลาไปด้วย ถึงแล้วนะ ถึงแล้ว สำหรับใครที่ถึง อ่า ตรงที่วิจัยนะ ให้มาที่เกาะนี้นะ มาเก็บเมล็ดกาแฟนะ นี่ แอบมีเตาย่างด้วย แล้วก็เก็บ เก็บ อ่า เมล็ดกาแฟ มันได้ทีละสี่ลูก เอ้ย สี่ลูกอะไรวะ <laughs> สี่เมล็ดนะ ก็ค่อยๆเก็บ แล้วก็รอให้มันงอก แล้วก็มาเก็บใหม่ เก็บเสร็จแล้วก็เผา เผา เผาเสร็จก็มาชง มันก็จะใช้น้ำ ใช้เมล็ดกาแฟคั่ว แล้วก็ใช้ถ่าน เราชงเองนะ ไม่มีพนักงานชง อ่า อันนี้ก็คือชงเสร็จแล้วนะ เราก็จะได้เป็นแก้วกาแฟ ใช่ไหม แล้วก็กดชง แล้วก็ขณะชงนี้ถ้าเตาย่างใกล้ๆกัน แล้วก็เผากาแฟไปได้ด้วยนะ เผาเมล็ดกาแฟ มันปกติมันจะเป็นกาแฟคั่วเนี่ยกาแฟ กาแฟว่าซั่น เมล็ดกาแฟจีอะครับ <laughs> นี่ ชงแล้วก็เก็บไป เพิ่งได้เก้าแก้วเองนะ วิจัยเยอะมาก ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่หกแก้ว สิบสองแก้ว แล้วก็ยี่สิบสี่ ก็เราก็ใช้ความพยายามในการวิจัยนะ ต้องใช้เวลาใช่ไหม วิจัยต้องใช้เวลา อ่ะ ไม่พอแล้วเก็บกาแฟ ได้ทีละเม็ด นักวิทยาศาสตร์เขาก็ต้องใช้ความพยายามใช่ไหม แอบางทีทดลองต้องใช้เวลานานนะ วิจัยนาน แล้วก็จี อย่างอย่างอย่าง เอ่อ พอได้เมล็ดครบแล้วก็ อะ เฮ้ เราก็มาชง เอาอยากได้คนมาช่วยจัง แต่ว่าอันนี้มันต้องทำเองนะ จะแบบ เอา เหมือน เหมือนไม่มีคนให้ช่วยใช่ไหม แอบพ่อค้ามาแล้วปะเนี่ย พ่อค้าไอติม <laughs> ไม่ใช่ ระหว่างที่เรารอเมล็ดกาแฟสุกนั้น เราก็ไปเก็บเมล็ดโกโก้ต่อ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ แล้วก็เก็บเมล็ดรอ หรือใครจะไปทำอย่างอื่นก็ได้อย่างงี้นะ ดูกระต่ายสองตัว แบบอยู่เกาะแบบเงาๆ แล้วก็กลับมาเก็บต่อ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ เดี๋ยว เมล็ดกาแฟก็ ยัง ยังได้น้อยอยู่ เราต้องเดี๋ยวกลับบ้านก่อน พายเรือข้ามฟากเก็บใบตอง เดี๋ยวจะทำการวิจัยต่อนะคะ เป็นอันอื่น นี่ อันนี้วิจัยต่อได้เป็นสีเขียวๆนะ อ่า แล้วก็วิจัยทิ้งไว้แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นต่อ เสียงแหบๆไอ้เจ้านกเพนกวิน โอ้โห อ้าวอยากได้ซูชิสินะ ยังละกันค่อยมานะเองน่ะ ข้าอยากกินข้ายังไม่ได้กินเลยเองจะมาขอซูชิจากข้าได้ยังไง เดี๋ยวไปเกาะก่อนนะเดี๋ยวไปดูกาแฟน่าจะงอกเยอะแล้วแหละ เฮ้ยมีกล่องอ่ะแต่ต้องไปเก็บกล่องก่อนนะ เดี๋ยวไปดักอีกกล่องก่อน แต่กว่าจะมาเราก็พายเข้าไปรับซะเลย ฮึบ โห กันไว้ด้วย จะปลดล็อกได้ตอนไหนนะ โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นท่าละ วิจัยจนค่ำจนมืดนะ ดูก่อนว่ามีอะไรทำคั่นเวลาได้บ้าง ไม่มีเลยแม้แต่น้อย เฮ้ย อะไรเปี้ยงปัง อะไรฟ้าแลบๆนั่นนั่นไง นั่นไง ฟ้าผ่า <laughs> ฟ้าผ่าเครื่องกาแฟ นี่ เราต้อง ลดอ่าดับไฟ เราใช้น้ำทะเลดับนะเมื่อกี้เห็นไหม ที่ตอนต้นเกมไปเอาน้ำทะเลมาเพื่อใช้ในการดับไฟนั่นเอง นั่นแหละ เราจะได้ประหยัดน้ำดี เราก็ย่างเมล็ดกาแฟต่อไป เราต้องทำให้สำเร็จนะ ผลการวิจัยนี้ มันจะช่วยลดความเหนื่อยล้าลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็คือเหนื่อยล้าลง ช้าๆ เดี๋ยวเราตั้งเสานี้ก่อน มันช่วยลด ฟ้าผ่าได้ ตั้งเสาอะไร มันคือศาลาใช่ไหม มันคือศาลานะ ใช่ มันจะไม่ฝ่าเปรี้ยงป้าง ในระหว่างนี้เราก็ไปทำอย่างอื่นอีกนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูใต้ทะเลแล้วกัน เพราะว่าข้างล่างมีขุดมงขุดของไว้อยู่ อ่ะ ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ นี่คือเหมืองของเรานะครับ อยู่ใต้ทะเล อันนี้มีแผงวงจรนะ นี่ก็หมดแล้ว พลังงานหมดแล้วหมดเลย เป็นของตายซาก <laughs> ซากตาย ตายซาก ใช่ปะวะ ไม่เก่งภาษาไทย <laughs> ภาษาอังกฤษก็ไม่เก่ง <laughs> ฮะ เก็บหินแดงอะ ดินแดง อืม อันนี้แหละ อันนี้น่าจะใช้เยอะสุด แผงวงจรนะ แล้วก็ เปลี่ยน ทำอะไรดีล่ะ เอาทองสำริดไหม ทองสำริดน่าจะใช้เยอะสุดอะ เชือกก็ไม่ได้ เพราะเป็นสาหร่าย อืม ทองสำริดนั่นแหละ อืม <laughs> นี่ใช้แผงวงจรด้วย เฮ้ย แต่ว่ามันมีไอ้นี่นะ ตัววิจัย เดี๋ยวเอา เอา เอาไอ้แท่งนี้ก่อน แท่งสำริดก่อน ระหว่างนี้เราก็กลับขึ้นมา ช่วงเวลานี้ขอนำเสนอ เมื่อคุณนั้น เครียดกับงานวิจัยเกินไป โจ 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 เราต้องออกมา มาออกมาเต้น มาเต้น มาเต้น มาแดนซ์ มาแดนซ์ ไป โย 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 เอ้ย สาวน้อย มาเต้นอะไรกันนะจ๊ะ ไม่เต้นเหรอ
ตื่นก็สวยขี้ตาบ่ลางเวียกงานบ่สร้างถามหาแตาแนวกิน
ทำไมก็ได้ เรื่องจริงมาทงเว้ย
เลยย่างเข้าไปในครัวละเห็นยายยืนอยู่ ก็เลยฮ้องให้ได้ยิน
เมื่อคุณเครียดเกินไปวิจัยไม่เสร็จสักที
ยายสะเดิดเกือบหัว
เมล็ดกาแฟก็ยากยาก เนี่ยไอติมมาขายอีกแล้ว หลังจากนั้นเราก็กลับมาวิจัยต่อนะครับ ทีนี้เราก็จะเจอเจ้านก เจ้านกหิวขนมสินะ เดี๋ยวต้องกลับไปทำขนมให้เจ้านก นกแก้ว เดี๋ยวย่างนี้ทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวไปทำขนมกัน ขนมตารางเป็นรู อ่า เดี๋ยวมาทำขนม สี่เหลี่ยมรูๆให้เจ้านก เจ้านกแก้ว อ่า เรียบร้อย เห็นนกพิราบขยันเกิน น่ารักมาก เดี๋ยวสวิตช์มาเป็นกับข้าวให้ เดี๋ยวเอาไปแบ่งให้เจ้านกก่อน เดี๋ยวไปวางไว้ที่บ้าน เพราะว่ามี มีกรงนก อ่า นกแก้วสองที่นะ มีตรงนี้ด้วย ฮึบ เมื่อมีเต็มแล้วนี่นา เฮ้ย เดี๋ยวเอาไปให้นกแก้วที่โน่นดีกว่า แต่เดี๋ยวขอไปดื่มน้ำแป๊บนึง เอ้า ฝนจะตกอ่ะ ตกแล้ว ตกไวเกิน นี่ระหว่างกิน ดื่มน้ำแล้วก็เอาปลาไปด้วย เอ้า ฟ้าผ่า <laughs> ฟ้าสองซี่ด้วย ตรงไหนอะ เกาะตรงโน้นเหรอ ไม่ใช่ นี่มัน ที่เต้นของเราเมื่อกี้ไง โหเอ้ย ไม่อยากให้เรามาเต้นสินะ อยากให้ไปเรา ให้เราไปวิจัยต่ออย่างเงี้ยเหรอ ไม่ได้ เดี๋ยวไป ไปที่โน่นก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวนกแก้วรอกินขนมนะ นกแก้วน้ำตาไหลเลย อยากกินขนมว่าสั้น อะ เรือลอย <laughs> ทรายขาวหรือเกลือครับเมื่อกี้ ถึงท่าเรือแล้ว ดูนกยังร้องไห้อยู่เลย เดี๋ยวเอาให้นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย น่ารัก เพื่อนเอาขนมมาให้ด้วย โอ้ ดีงาม ดีงาม รู้จักแบ่งปัน นี่สิ นี่สิ คุณภาพนกที่ดี แล้วก็เก็บเมล็ดต่อละกัน อ๋อ สุดยอด เราต้องวิจัยให้ผ่านนะ เพื่อ เพื่อตัวเราแล้วก็เพื่อ คนที่อยู่กับเรานะ เขาเรียกอะไร สมาชิกละกัน สมาชิกจะได้เหนื่อยล้าน้อยลงนะ เราต้องวิจัยให้สำเร็จ เขาจะได้ทำงานกับเราเต็มที่นะ และแล้ว ตอนนี้เราก็เก็บกาแฟครบยี่สิบสี่ถ้วยแล้ว แก้ว แก้ว โนถ้วย เราจะทำการวิจัยแล้วครับ เราหาก่อน นี่ เป็นรูปนอนหลับแบบนี้นะ นี่นะ แล้วก็กดวิจัย หลังจากนั้น ขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะครับผม เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อน ระหว่างทำการวิจัย ฝากหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาแป๊บนึง เอา ไหนเป็นงั้นนะพ่อนุ่ม ไฟไหม้ <laughs> ไม่อะไรไม่ไหม้ไม่ ไม่โตวิจัย ให้ขนมเจ้านกก่อน เชด <laughs> เย็ด ลอยได้ ข้ามีพลังวิเศษ หลังจากไปห้องน้ำมาแล้วก็ฟ้าผ่า โต๊ะวิจัย เราก็กลายเป็นพ่อหนุ่มสายฟ้า <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรวะ เพี้ยนวะ เพี้ยนวะ โอ้ เต็มยังนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง ใกล้จะสำเร็จแล้วผลวิจัยของเรา คุ้มค่ากับการรอคอยนะ เราต้องมาชงที่นี่แหละกาแฟ เคยไปชงที่ฝั่งโน้นแล้ว มี อ่า มีพลเรือนนะครับ มาขอกาแฟ ไม่ได้หรอกเราไม่ให้หรอกกว่าจะชงเสร็จ เย้ สำเร็จแล้ว ภารกิจของวันนี้สำเร็จแล้วนะครับผม น่าจะจบ จบแล้ว วิจัยก็จะได้ ยากมากเลย ตอนนี้ก็คือทำผลการวิจัยเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะอ่านผลการวิจัยให้ฟังให้ดูนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู ก็คือเป็นการทำเทคโนโลยีเพื่อการวิจัยนะครับ ฉีดคาเฟอีนในปริมาณที่เล็กน้อยลงในเครื่องดื่มของเรานะครับ ช่วยให้ผู้ตั้งถิ่นฐานของเรานะครับ เหนื่อยช้าลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ และทำให้ตื่นได้นานขึ้น สามารถค้นคว้าได้หลายครั้ง หลายครั้งที่ว่านี่ก็คือ สาม ครั้งนะครับ ครั้งแรกใช้ หก แก้ว ครั้งที่สองใช้ ยี่สิบ อ่ะ สิบสอง แก้ว ครั้งที่สามใช้ ยี่สิบสี่ แก้ว ก็คือตอนนี้นะ ก็วิจัยสำเร็จไปนะครับ รอบหน้าอยากให้ไปวิจัยอะไรนั้น ไปรอรับชมกันได้เลยเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ นักวิจัยของเราขอตัวไปพักผ่อนสักก่อน เดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกันใหม่เด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้จ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า บ๊ายบายจ้า